TikTok คณะรัฐมนตรี ต้องตรวจโดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ในยุคเก่านี่มีด็อกเตอร์บวรศักดิ์อุวันโน มีด็อกเตอร์วิษณุเครืองามขาประจำก็จะตรวจกันอยู่เรื่อยๆครับท่านที่เคารพก่อนที่จะ ทูลเสนอผ่านคณะที่ปรึกษาองค์พระมหากษัตริย์ ที่ปรึกษา องค์พระมหากษัตริย์คือตำแหน่งใหม่ที่ถูกต้องนะครับ ทุกวันนี้เรายังใช้ตำแหน่งโบราณเรียกว่าองคมนตรี อย่างผมนี่ตำแหน่งอักษรเลข ถ้ามาพูดให้เด็กรุ่นนี้ฟัง มันก็ว่า คือใคร ปลัดมณฑลนี่ไม่ใช่ปลัดมณฑลชาติสุวรรณนะครับปลัดมณฑลแปลว่าเจ้าเมืองนะนายแคว้นแปลว่านายอำเภอ ในอดีตมีตำแหน่งยกกระบัด แล้วก็มีเทศาภิบาลมีข้าหลวงต่างพระองค์เห็นไหม ความรู้เช้าๆฟังTikTokได้ความรู้ก่อน เมื่อมีการทูลเสนอไปยังคณะที่ปรึกษา พระมหากษัตริย์ก็ต้องตรวจ กฎศีลธรรม กฎหมายนะไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวการติดคุกต่างประเทศมันก็คือคุกชั่วร้ายกว่าในประเทศไทยองคมนตรีคณะที่ปรึกษาองค์พระมหากษัตริย์จะต้องผ่านไม่ได้ คนถูกไล่ออกจากราชการถูกถอดยศจะมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นเสนาบดีไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องเอารัฐธรรมนูญมาตราไหนมาอ้างหรอกข้าราชการอย่างผมเนี่ยถ้าถูกไล่ออกจากราชการเพราะทุจริตต่อหน้าที่ มันขาดกฎหมายเป็นกรรมการสหกรณ์เป็นกรรมการวัดเป็นกรรมการนิติบุคคลก็ไม่ได้ องคมนตรีก็ต้องรู้ดิ ทีนี้ถ้าได้ก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วเป็นบรรทัดฐาน คุกต่างประเทศไม่ใช่คุกในประเทศไทยคนมันก็หัวเราะกันทั้งประเทศอ่ะ ตระกูลชิดชอบเป็นตระกูลโกงที่เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทวีรบุรุษนาแกตอนนี้เป็นใบ้อ่ะ กับชั้น14แล้วรู้สึกว่าเสียงดีอ่ะ พอชิดชอบเป็นใบ้ คุณชวนหลีกภัยเป็นคนถอดยอดร้อยโทพัชรพรหมเผ่าก็ใบ้กินนะไปเที่ยวงานเดือน10อ่ะกินขนมจีนแกงไตปลาเฉยเลยมันทรยศความถูกต้องในประเทศ ปลัดแรมโบ้นี่ข้าราชการดีเด่นของกระทรวงมหาดไทยรับรางวัลที่วังสวนสุนันทามันไม่พูดกันเลยอ่ะ นี่ถ้าเกิดสมัครสสสวเนี่ยไอ้กกตพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภมันบอกขาดคุณสมบัติเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยมันเป็นที่ไหน มันบอกว่าเพราะผมใส่เสื้อวิทยากรเชิดชูเกียรติราไทยรักไทยกูจะบ้านั่นมันวิทยากรรัฐสภาเนี่ยทุกพรรคเชิญผมไป ความบ้าบอคอแตกในผู้หลักผู้ใหญ่ที่อ้างว่าเป็นพวกสายสะพายแดง บางครั้งก็เพี้ยนๆนะครับท่านที่เราเบิกเบี้ยประชุมค่าร่างรัฐธรรมนูญครั้งละ 9,000 บาทมันได้ที่ไหนไอ้สตงปัญญาอ่อนละมึงอนุมัติไปได้ยังไงเนี่ยผมอยู่สภาเป็นอนุกรรม